สั่งตัวเองให้รวยด้วย 3 คำพูดนี้ครับคำพูดแรกนะครับ ฉันทำได้ ฉันทำได้หมายความว่ายังไงครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ฉันทำมันได้ เพราะทุกครั้งที่คุณมีปัญหาในเรื่องของการลงมือทำหรือการทำเป้าหมายให้สำเร็จครับ คุณคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้ ยกตัวอย่างเช่น คุณเป็นคนที่ตัดต่อวิดีโอไม่เก่ง แล้วพอคุณบอกว่าเฮ้ย ฉันจะทำวิดีโอคอนเทนต์เนี่ย แต่ฉันตัดต่อวิดีโอไม่เก่ง มันเป็นไปได้ยากมากเลย ฉันทำไม่ได้อะฉันไม่เคยทำมันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคำคำนี้นะครับ เมื่อคุณบอกว่าฉันทำไม่ได้ ฉันไม่เคยทำนะครับ มันทำให้คุณเป็นปัญหาและสร้างข้อจำกัดให้กับตัวเองโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณบอกล่ะ เฮ้ย ในโลกของออนไลน์เนี่ยเขาเน้นเรื่องการทำวิดีโอคอนเทนต์นะ แล้วคุณให้ความสำคัญว่าโอเค ฉันทำได้ นั่นแหละครับ มันก็จะเริ่มลงมือทำ มันเป็นคำสั้นๆครับ แต่ทรงพลัง I can do หรือฉันทำได้นะ ฉันสามารถทำได้นะครับ และคำที่2นะครับ ก็คือในเรื่องของทุกอย่างเป็นไปได้ครับคำว่าทุกอย่างเป็นไปได้คืออะไรครับ ยกตัวอย่างหลายคนเนี่ยเป็นแม่ค้าออนไลน์ เป็นเจ้าของธุรกิจถูกไหมครับ แล้วคุณออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะฉันไม่มีคนรู้จักเลย แล้วแบบมันจะมีคนมาติดตามฉันได้ยังไง มันจะมีคน sharing มันจะมีคนมาซื้อคอร์สออนไลน์ ฉันจะมีคนซื้อสินค้าฉันได้อย่างไร ฉัน no name นะจะมีคนรู้จักฉันได้ยังไง มันไม่ยากครับ แค่เราบอกว่าทุกอย่างเป็นไปได้ เช่นเดียวกันกับเรื่องความมั่งคั่งครับ วันนี้หลายคนเข้าใจว่าการสร้างเงินล้าน หรือเงินมหาศาลต้องใช้เวลาหลายปี 1 ปี 3 ปี 5 ปี 10 ปี หลายคนคิดแบบนี้ไม่ผิดครับ เพราะแต่ก่อนโอป้าเป็นมนุษย์เงินเดือนก็คิดแบบนี้ครับ เฮ้ยการที่เราจะมีเงินล้านมันต้อง 5 ปี 10 ปี เราคิดว่ามันเยอะ แต่วันนี้ทุกอย่างถ้าเราคิดคำใหม่ว่าทุกอย่างเป็นไปได้ครับ ถ้าเราบอกว่าเรามั่งคั่งได้ภายในปีนี้เลยล่ะ มันก็เป็นไปได้ครับ ทุกอย่างจะเกิดขึ้นตามสิ่งที่คุณตัดสินใจคิด เพราะฉะนั้นไม่ว่าเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดตอนนี้ครับ ให้บอกตัวเองว่าทุกๆอย่างเป็นไปได้ และข้อ 3 ครับก็คือในเรื่องของคำว่า ฉันโชคดีที่สุด ฉันโชคดีที่สุดอย่างไรครับ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้นะครับสิ่งที่จักรวาลไม่สามารถที่จะให้พลังงานสูง หรือให้สิ่งดีๆกับคุณได้มากขึ้นเพราะอะไร คุณไม่ได้สำนึกรู้คุณ ฉันโชคดีที่สุด ยกตัวอย่างเช่น เพื่อนเนี่ยเดินเอากาแฟมาให้เรากินฟรีเลย 20 บาท 50 บาท หรือแก้วละกี่บาทไม่รู้ แต่เอามาให้เราเฮ้ย ฉันซื้อกาแฟมาฝากเธอ เราก็รู้สึกเฉยๆ เพราะรู้สึกว่าโอเคมูลค่านั้นมันไม่ได้เยอะมากพอ หรือเราไม่ได้ซื้อเองหรือยังไง แต่แบบเรารับมาแล้วเราก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ถ้าเราเปลี่ยนความหมายใหม่ละครับ เช่นเวลาเราได้อะไรดีๆมาในชีวิต ฉันโชคดีที่สุด โหขอบคุณนะเพื่อน ฉันโชคดีที่มีแกเป็นเพื่อน ฉันโชคดีที่ได้กินกาแฟแก้วนี้ หรือมีใครบางคนเนี่ยใจดีครับไปส่งคุณ อย่างเมื่อก่อนโอป้าเองนะครับก็แบบเฮ้ยจะต้องแบบนั่งรถทัวร์ใช่ไหมครับ แล้วแบบเราก็จะนั่งรถแท็กซี่เนี่ยก็จะมีคนใจดีมาส่งแบบที่สถานีขนส่งนะ เมื่อก่อนตอน 2 ปีที่แล้วที่เราแบบมาเข้าสัมมนาทุกๆเดือนเนี่ย ก็จะมีคนใจดีมาส่งโอป้านะครับ เมื่อก่อนบอกว่าเฮ้ยฉันเป็นคนโชคร้าย แต่ณปัจจุบันครับ ก่อนที่เราจะมาเจอกฎแรงดึงดูดเนี่ย เรามีคนพูดกับเราว่า ถ้าคุณสื่อสารกับตัวเองใหม่ คุณจะได้ผลลัพธ์ใหม่ พอโอป้าได้มีโอกาสเข้ามาเรียนกฎแรงดึงดูดให้ NLP จริงๆ โอป้าเปลี่ยนคำนี้ครับ เวลาใครมาส่งโอป้าที่สถานีขนส่ง ฉันโชคดีที่สุด เวลามีใครเลี้ยงกาแฟ ฉันโชคดีที่สุด เวลามีใครแบบพูดขอบคุณเรา ฉันโชคดีที่สุด นี่แหละครับ คุณค่าของคำพูดวันนี้เราให้การโปรแกรมสมองของคุณอย่างน้อย 3 อย่างนะครับ ไปฝึกพูดคำนี้บ่อยๆครับ อย่างน้อย 60 วัน คุณจะมีพลังงานที่ยอดเยี่ยมมากขึ้น และแน่นอนครับ ผลลัพธ์คุณก็จะยอดเยี่ยมมากขึ้น ฟันธงฟันธงนะครับ
Okay.
โอเค สวัสดีครับ